สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะชาวลัคนาราศีกันค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องวีด้าทารอทไนน์นะคะวันนี้อยู่กับแม่หมอพี่เพียวในการทำนายดวงประจำเดือนมิถุนายนนะคะชาวราศีกันเนี่ยภาพรวมนะคะดาวพฤหัสที่เล็งลัคนาเกิดนะคะของคุณทำให้ชาวราศีกันเองมีโชคนะคะในเรื่องของบ้านนะคะดาวพฤหัสเนี่ยมาจากเรือนพันธุปัตตนิบางคนมีเกณฑ์ที่จะซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ขึ้นบ้านใหม่รวมถึงมีเกณฑ์ที่จะตกลงมั่นหมายแต่งงานหรือมีข่าวดีในเรื่องของความรักเข้ามานะคะอันนี้คือเรื่องดีๆเนาะ และชาวราศีกันเองเนี่ยยังจะมีโชคในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะเพราะดาวพฤหัสเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งที่เป็นสิริมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสที่จะได้ไปถือศีลปฏิบัติธรรมได้วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังที่เกิดสิริมงคลกับตัวเองนะคะเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านก็คุ้มโทษคุ้มภัยนะคะรวมถึงดาวพฤหัสยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนการศึกษามีโอกาสที่จะได้ศึกษาต่อเรียนต่อนะคะหรือพัฒนาตัวเองในเรื่องของการเรียนการศึกษาการสอบแข่งขันเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเช่นกันนะคะในสายงานราชการก็ถือได้ว่าโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะ มีโอกาสที่คุณจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือใครที่รอคอยการสอบราชการเนี่ยสำหรับชาวราศีกันก็มีข่าวดีเช่นกันนะคะในเดือนนี้เนาะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะการงานของชาวราศีกันคือดาวพุธเนาะในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะพฤษภาคมดาวพุธเนี่ยตกอยู่ในตำแหน่งมรณะสัมพันธ์ราหูนะทำให้ชาวกันในช่วงเดือนที่ผ่านมาอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลในเรื่องงานงานล่าช้างานไม่สะดุดไม่เดินนะคะแต่ในช่วงประมาณสักวันที่เจ็ดที่แปดเป็นต้นไปนะคะหรือเริ่มจะเข้าสู่วันที่สิบมิถุนายนเนี่ย ดาวพุธดาวการงานและดาวประจำตัวจะย้ายราศีเข้ามาอยู่ในเรือนราศีพฤษภหรือในเรือนสุภะนะคะคือเรื่องของความสำเร็จในเรื่องงานนะคะร่วมกับดาวอาทิตย์วินาศนะคะหนึ่งงานที่เกี่ยวข้องกับเบื้องหลังออนไลน์คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในเรื่องงานนะคะโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับเบื้องหลังออนไลน์นะคะหรือทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่วีน่าอาจจะไม่บอกใครนะคะทำแบบลับๆเริ่มมีการเรียนการคิดค้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆขึ้นมาในเรื่องของการงานนะคะและ ตัวเองก็จะมีความสุขมากขึ้นมีความมั่นคงในตัวเองมากขึ้นเพราะดาวพุธดาวประจำตัวอยู่ในเรือนดาวพระศุกร์นะคะ ดาวพระศุกร์เนี่ยคือเรือนการเงินมีความคิดที่จะอ่าอยากหาความสำเร็จมีความคิดที่อยากจะหางานหาเงินเพิ่มเติมนะคะถือได้ว่าดีขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซื้อมาขายไปนำเข้าส่งออกงานฟรีแลนซ์นั้นจะดีมากๆเลยนะคะส่วนงานประจำนั้น คุณเองอาจจะต้องระมัดระวังความสัมพันธ์กับเจ้านายผู้ใหญ่ระมัดระวังเรื่องของคำพูดหรือเรื่องเครียดๆงานค่อนข้างเยอะงานค่อนข้างที่จะล้นตัวสักนิดหนึ่งนะคะ และในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดาวการเงินคือดาวพระศุกร์นั้นยังอยู่ในตำแหน่งมรณะอยู่นะคะทำให้ชาวราศีกันเองมีเกณฑ์ที่จะเงินรั่วนะคะ เงินรั่วไหลเงินได้ล่าช้าชักหน้าไม่ถึงหลังมีภาระหนี้สินต่างๆนานาเกิดขึ้นนะคะ แต่ในช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนายนดาวศุกร์สัมพันธ์กับดาวการงานนะคะ อยู่ในเรือนสุภาได้ตำแหน่งเกษตรด้วยนะคะ การเงินก็จะมีความมั่นคงขึ้น มีในเรื่องของรายได้ใหม่ๆเข้ามาหมุนเวียนจุนเจือตัวเองนะคะ และยังมีในเรื่องของสุภาคือคนอุปถัมภ์ได้โชคได้ลาภมาจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้ชายในครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นคุณพ่อหรือมีดวงในเรื่องของคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือในเรื่องของเงินด้วยนะคะ และ ดาวการเงินนั้นยังสัมพันธ์มากับเรื่องงานด้วยแสดงว่าเงินงานหรือโปรเจกต์ที่ทำก่อนหน้านี้จะเป็นโปรเจกต์ที่ทำเงินให้คุณมากๆเลยทีเดียวนะแต่การเงินนั้นก็ยังมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายรั่วไหลไปกับเรื่องของการกินเที่ยวดื่มภาษีสังคมนะคะ หรือใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของเกณฑ์การลงทุน หรือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินต่างๆ ก็ยังคงมีอยู่นะคะ ให้ชาวราศีกันเองเนี่ย อาจจะต้องมีเกณฑ์เงินรั่วไปในบางส่วน หรือใช้จ่ายเงินเกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกนะคะ ต้องเลี้ยงดูบุตร เลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่หรือจุนเจือคนในครอบครัวบางคนอาจจะมีในเรื่องของหนี้สินระยะยาวเกิดขึ้นเนาะแต่โดยรวมแล้วการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังถือว่าดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีความสำเร็จทั้งในเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินเกิดขึ้นด้วยนะคะ ความรักกันบ้างนะจ๊ะ ความรักของชาวราศีกันนะคะสำหรับชาวกันที่โสด ถือได้ว่าความรักของคุณนั้นจะมีข่าวดีหรือมีคนเข้ามาชอบนะคะ มีทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยนะ ถือได้ว่าดาวพฤหัสเล็งลัคนานะคะ ลองไปเรียนเพิ่มนะคะ หรือลองไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมอาจจะทำให้คุณพบรัก ซึ่งคนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่โรแมนติกชอบเซอร์ไพรส์แต่แอบจะเจ้าชู้เล็กๆนะคะ หรือมีเกณฑ์พบรักกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาด้วยเช่นกันนะคะ จะได้พบกับคนสวยหล่อหน้าตาดี ภูมิฐานมากๆเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ดาวศุกร์อยู่ในเรือนสุภานะคะ มันมีเกณฑ์ที่คุณนั้นจะมีเสน่ห์ออร่ามากๆเลยทีเดียวนะ การไปติดต่องาน การไปเรียน การไปอบรมสัมมนาหรือการไปพัฒนาตัวเองอะไรใหม่ๆเนี่ยจะดึงดูดในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ที่มีคนเข้ามาให้เลือกมากกว่าหนึ่งนะจ๊ะ จะเจอคนสวยหล่อหน้าตาดีภูมิฐานการศึกษาดีด้วยนะคะ แหมโอกาสดีๆแบบนี้น้ำขึ้นต้องรีบตักจ้าชาวราศีกันนะคะ และต่อมานะคะสำหรับคนมีคู่แต่งงานมีครอบครัวหรือมีแฟนอยู่แล้วนะคะ ดาวพฤหัสที่ทำมุมเล็งลัคนานะคะ ก็ยังถือได้ว่าความรัก โดยภาพรวมนะยังเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่นะคะแต่ในช่วงต้นเดือนดาวศุกร์ตกมรณะนะคะระมัดระวังปัญหาความรักที่คาราคาซังเรื่องเก่าๆนะอิทธิพลของดาวเสาร์ที่มาจากเรือนปุตตะนะคะส่งแรงเอื้อมไปจนไปจนถึงดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนปัตตานีนะคะมันจะมีปัญหาในเรื่องของความคิดทัศนคติที่มันสวนทางกันนะคะปัญหาเรื่องครอบครัวปัญหาเรื่องบุตรบริวารเรื่องจุกจิกเรื่องหยุมหยิมเรื่องเก่าๆนะคะขุดคุยกันขึ้นมาแฟนของคุณอาจจะค่อนข้างจุกจิกจู้จี้ชอบจับผิดแล้วก็ค่อนข้างหัวโบราณอนุรักษ์นิยมหรือคิดอะไรที่อยู่ในกรอบของตัวเองเยอะไปสักนิดนึงนะคะมันเหมือนความสัมพันธ์มันไม่ได้หวือหวาหรือ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันมาระยะหนึ่งแล้วมันมีเสถียรภาพในความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีเรื่องเครียดๆเข้ามานะคะระวังเรื่องของการจับผิดหึงหวงกันด้วยนะพอคู่ดาวห้าเจ็ดนะคะมันเหมือนกับถึงแม้ความรักจะดีก็ตามแต่ถ้าได้มาอยู่ร่วมบ้านเดียวกันได้มาผ่อนบ้านผ่อนรถร่วมกันระมัดระวังปัญหาเรื่องบุตรบริวารเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ความคิดทัศนคติอะไรเล็กๆน้อยๆที่สวนทางกันนะ และก็อย่าจับผิดจุกจิกคนรักมากจนเกินไปนะคะถ้าคุณเนี่ยไม่เป็นกับคนรักคุณก็จะเจอคนรักที่ค่อนข้างจะคุมถุงชนเผด็จการไม่ค่อยให้คุณไปไหนซีเรียสกับทุกสิ่งจับผิดจุกจิกจู้จี้ตีกรอบชีวิตของคุณมากจนเกินไปนะคะก็บางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความอึดอัดและความเครียดเนี่ยอาจจะมาจากคนรักของคุณได้เช่นกันนะคะ สุขภาพกันบ้างนะคะสุขภาพของชาวราศีกันในช่วงเดือนนี้ถือได้ว่าสุขภาพนั้นยังอยู่ในทิศทางที่แหมเหมือนจะดีนะคะเป็นคนที่ไม่ป่วยนะดูจะแข็งแรงดูจะเฮลตี้นะแต่จริงๆป่วยขึ้นมาก็มักจะเป็นโรคที่แบบไม่คาดคิดคาดฝันนะคะหรือบางทีอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการพักผ่อนน้อยหน้ามืดความดันวิงเวียนศีรษะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตาบ้านหมุนน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะระมัดระวังเรื่องของการพักผ่อนการกินการนอนที่ไม่ตรงเวลาด้วยนะคะบางทีมันจะมีในเรื่องของหน้ามืดความดันและอุบัติเหตุอุบัติเหตุเดินกระแทกฟกช้ำเฉียวชนสะดุดตกบันไดอะไรแบบนี้นะคะเกี่ยวข้องกับสายตาก็จะต้องระมัดระวังด้วยนะจ๊ะรวมถึงอุบัติเหตุการเฉียวชนเกี่ยวกับเรื่องของรถยวดยานพาหนะเกณฑ์ในการซ่อมบ้านก็จะมีนะคะรวมถึงระมัดระวังเรื่องของอ่าอุบัติเหตุที่เกิดในบ้านในเคหสถานนะคะเช่นบันไดอาจจะชำรุดนะคะหรือมีอะไรตกมากระทบศีรษะเราหรือเดินไปเกิดไปกระแทกเตะโต๊ะที่มันเคยหักอยู่กระเบื้องอ่ามาบาดเราอะไรแบบนี้นะคะจะต้องระวังอุบัติเหตุที่เกิดในเคหสถานใน ที่ทำงานของเราในที่อยู่อาศัยของเราด้วยนะคะอย่าประมาทนะจ๊ะ และในเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภของชาวราศีกันนั้นมาจากคนรักหรือการมีกัลยาณมิตรที่ดี คอยเกื้อกูลช่วยเหลือคุณนั่นเองนะคะ คุณจะมีมิตรรักแฟนเพลงที่คบกันมาตั้งแต่สมัยเด็กนะคะ รวมถึงมีคนรักที่ดีคอยเป็นคู่เพื่อนคู่คิด คอยสนับสนุน support คุณคุณนะคะ และยังมีโชคในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือด้วยนะคะ ชาวราศีกันย์เนี่ยให้เดินทางไปสักการะพระประธานใหญ่ คู่บ้านคู่เมืองคุณนะคะ จะเป็นหลวงพ่อโสธร พระวัดเจ้าสัววัดกัลยาณมิตรนะคะ หลวงพ่อโต พระพุทธชินราชนะคะ ขอให้เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองที่คนนิยมสักการะกันนะคะ ให้ไปขอพรนะคะ ก็จะเกิดสิริมงคลขึ้นกับคุณ หรืออาจจะมีโชคมีลาภหลังจากการไปทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หาโอกาสล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ หรือสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านหิ้งพระทำให้ดีนะคะ จะเกิดโชคลาภหรือสิริมงคลเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับการทำนายดวงชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ ฉะนั้นแล้วถ้าอยากจะเจาะดวงหรือเฉพาะเจาะจงดวงของคุณจริงๆเนี่ยแนะนำให้เป็นการเช็คดวงเป็นการส่วนตัวจะมีความแม่นยำมากกว่านะคะ สามารถที่จะทักช่องช่องแชท inbox เข้ามาสอบถามค่าบริการได้เลยนะคะ ชื่อช่องกับชื่อเพจเราเป็นชื่อเดียวกันค่ะ และขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องอ่าวีด้าทารอทนายนายเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอแล้วก็แม่หมอต้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ